ครับสวัสดีครับผมสมศักดิ์ขุนศรี เต็นท์ ส ยนตกิจ รถสวยคลองสองเส้นย่านลำลูกกานะครับเยื้องสอนอคูคต วันนี้จะมาแนะนำ Mini Cooper ฮะปกติตัวนี้จะตั้งขายอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทแต่ช่วงนี้จะเป็นโปรโมชั่นขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทบาททั่วนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องพันหก เกียร์ manual หก speed นะฮะเป็นรถจดทะเบียนปีห้าสิบสี่เป็นรถจดประกอบนะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะฮะภายในก็เดิมๆจากโรงงานนะฮะ เป็นรถที่ค่อนข้างใช้น้อยนะฮะโปรโมชั่นของเดือนอ่าเดือน แห่งความรักนะฮะเดือนกุมภาพันธ์ก็จะให้โปรโมชั่นนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ มีส่วนลดอยู่ สองแสน บาทก็ขอบคุณครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะชมได้นะฮะตรวจสภาพรถแล้วก็ขอทดลองขับได้เลยครับการันตีคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณครับ